จากประเด็นร้อนที่ดูท่าจะจบลงยากสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ตัดสินใจยื่นฟ้องนักร้องสาวเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์จากกรณีที่เบียร์เนี่ยมีการโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียนะครับในลักษณะที่หลายคนมองว่าเป็นการพาดพิงถึงรายการโหนกระแสรวมถึงเรื่องราวที่บานปลายจากการสื่อสารที่ผิดพลาดผ่านคนกลางนั่นเองครับต่อมาเนี่ยทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตนเนี่ยเป็นฝ่ายโทรศัพท์นะครับไปหาเบียร์เดอะวอยซ์ด้วยตัวเองเพื่อที่จะแจ้งว่าจะถอนฟ้องให้และมองว่าเรื่องราวทั้งหมดน่าจะจบลงได้แล้วโดยให้เหตุผลนะครับว่าเรามีศัตรูไปตลอดชีวิตคงไม่ใช่และการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีการทำความเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองครับทางด้านของเบียร์เดอะวอยซ์ก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์หมายศาลที่พี่หนุ่มกรรชัยเคยโพสต์ไว้นะครับว่าจะฟ้องเบียร์ในก่อนหน้านี้นะครับพร้อมกับมีการเขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เบียร์โดนประกาศว่าจะโดนดำเนินคดีถึงขั้นเอาเข้าคุกแต่อย่างไรก็ตามคู่กรณีได้ติดต่อเบียร์เพื่อขอถอนฟ้องก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งปรากฏนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่เห็นแคปชั่นของเบียร์เดอะวอยซ์ไปนั้นนะครับก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าทำไมแคปชั่นเนี่ยเหมือนพี่หนุ่มเป็นฝ่ายผิดไม่มีคำว่าขอบคุณที่เขาถอนฟ้องหน่อยเหรอแล้วก็บอกนะครับว่ายกที่สองเริ่มแล้วก็มีคนบอกว่าเพิ่งเคยเห็นคนที่ถูกถอนฟ้องโพสต์เหมือนชนะเหมือนภูมิใจก็ครั้งนี้แหละปกติเขามีแต่ขอบคุณอีกฝ่ายที่ถอนฟ้องไม่ใช่หรอแล้วก็บอกนะครับว่าเหมือนมาประกาศชัยชนะและก็อีกมากมายหลายคอมเมนต์จนกลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับคุณผู้ชมต่อมาเนี่ยนะครับพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการเผยเรื่องราวนี้ผ่านรายการข่าวใส่ไข่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยเผยสาเหตุที่ถอนฟ้องไม่อยากให้เบียร์เนี่ยต้องไปนั่งใต้ถุนศาลนะครับเพื่อที่จะรอประกันตัวนั่นเองครับไม่อยากทำลายใครด้วยความโกรธแค้นแล้วก็บอกนะครับว่าผมเห็นแล้วล่ะบางคนไปแสดงความคิดเห็นโน่นนี่นั่นเลอะเทอะไปหมดอย่างบางคอมเมนต์เนี่ยพี่หนุ่มก็บอกนะครับว่าผมถูกฟ้องละสิถึงยอมไปถอนให้อันดับแรกเลยก็คือน้องเบียร์เนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องผมก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเบียร์เนี่ยขอบคุณที่ศาลเนี่ยประทับรับฟ้องต่างๆนานาคนก็ไปตีตรานะครับว่าเป็นประเด็นเบียร์ฟ้องผมจริงๆแล้วเบียร์เขาไม่ได้ฟ้องเราเขาฟ้องใครก็ไม่รู้คนละเรื่องกันด้านทนายเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ได้ฟ้องเรานั่นเองครับนอกจากนี้พี่หนุ่มเองก็ได้มีการเล่าต่อบอกว่าแต่ประเด็นที่เราที่ถอนฟ้องเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพั พันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา ช่วงบ่ายโมงครับศาลจะมีการอ่านว่าจะประทับรับฟ้องต่อหรือเปล่านะครับซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีการประทับรับฟ้องแน่นอนแต่ที่ถอนเนี่ยเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้คนอาจจะไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้าศาลประทับรับฟ้องไปแล้วเนี่ยเบียร์ต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังแล้วเขาต้องไปประกันตัวซึ่งเราก็รู้สึกว่าด้วยเรื่องที่เรามีปัญหากันจากการที่เราเนี่ยฝากบุคคลที่สามผ่านไปผ่านมาแทนที่จะพูดคุยกันเองบางทีการสื่อสารผิดพลาดได้พี่หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าแค่รู้สึกนะครับว่าแค่เรื่องของการสื่อสารเนี่ยจะทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเข้าไปประกันตัวเข้าสู่กระบวนการทางศาลเลยก็มองว่าไม่ดีหรอกเราเป็นผู้ใหญ่แล้วน้องยังเด็กไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยก็บอกนะครับว่าเราอาจจะคิดไปเองก็ได้เลยก็บอกนะครับว่าแต่ถามหน่อยว่าเราเนี่ยไม่มีทางอ่านใจศาลออกถ้าท่านไม่ประทับฟ้องก็แยกย้ายจบไปแต่ถ้าประทับรับฟ้องขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับเราอย่าลืมว่าเราเป็นโจทก์ฉะนั้นถ้าจำเลยถูกประทับรับฟ้องไปแล้วเขาต้องประกันตัวอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในใต้ถุนศาลที่มีลูกกรงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นรู้สึกว่าเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กนะครับพี่หนุ่มก็เลยมีการยกหูโทรศัพท์หาเบียร์เมื่อคืนนี้แล้วก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีเบอร์น้องหรอกก็ไปเอาเบอร์จากคนรู้จักมาเบียร์รับเขาก็งงๆเราก็บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยเองนะพรุ่งนี้ฝากบอกทนายนะพี่จะให้ทนายไปถอนฟ้องเบียร์ตอนเช้านะเขาบอกค่ะค่ะเดี๋ยวเบียร์คุยกับทนายก่อนเราก็วางแล้วก็โทรหาทนายนะครับบอกว่าตอนเช้าให้ไปถอนนั่นเองครับทนายก็ถามว่าเพราะอะไรเพราะมั่นใจว่าคดีนี้มีมูลแน่นอนเราเลยบอกทนายว่าอย่าเลยถ้ามีมูลแล้วน้องต้องไปประกันตัวในศาลมันไม่เหมาะกับน้องเขาก็อย่าไปทำร้ายด้วยความโกรธแค้นก็ถอนมาเถอะแค่นั้นเองแล้วก็บอกว่าเรื่องมีอยู่แค่นี้เบียร์ก็ไปลงข้อความน้องอาจจะเรียบเรียงข้อความเร็วเกินไปเราก็ไม่รู้เขาลงอันแรกก่อนเปลี่ยนเป็นขอบคุณไม่อยากให้ตีกันอีกมีแฟนคลับเบียร์บางคนไม่เข้าใจว่าบริบทเรื่องนี้เป็นยังไงก็จะโน่นนี่นั่นก็พอเถอะครับผมไปถอนให้แล้วจบแค่นี้และพี่หนุ่มก็บอกนะครับว่าเข้าใจว่าคุณก็อาจจะรักเบียร์แต่ไม่ดีหรอกที่รักคนหนึ่งแล้วก็ไปโจมตีอีกคนคนหนึ่งนะครับอย่าทำเลยมันก็จะเข้าข่ายเดิมๆเหมือนที่ตอนนั้นเบียร์โดนคนที่เรารักไปโจมตีเหมือนกันและพี่หนุ่มก็บอกว่าเหมือนเขวี้ยงโคลนใส่กันไปมาเราสามารถเจอกันได้ร่วมงานกันได้ทุกอย่างเพราะเราก็เป็นผู้ใหญ่และก็เชื่อว่าน้องคงไม่ได้ติดใจอะไรเราหรอกจบแค่นี้ไปติดตามเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องอื่นเนี่ยโคตรมันเกี่ยวกับสิ่งที่โพสต์แน่นอนนะครับอย่างเบียร์เนี่ยถือว่าเป็นคู่กรณีที่เคลียร์กันได้ไม่มีอะไรมากแล้วก็บอกว่าบางแจ็คเคลียร์แล้วไม่มีอะไรแต่บางคนยังไงก็ไม่ได้พร้อมกับทำท่าเงียบๆไว้ไม่ใช่เสียงหมูกระทะมันคือเสียงเงาหัวหล่นแล้วก็มีการหัวเราะแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าไปติดตามดูเอาเองแล้วกันนั่นเองครับคุณผู้ชม ย้อนไปก่อนหน้านี้จุดเริ่มต้นของการฟ้องร้องกันนะครับซึ่งเริ่มต้นจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเบียร์เองก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับว่านำเสนอแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอยู่ได้ทำอย่างกับว่ามันจะทำให้อะไรดีขึ้นเพื่อที่จะเรียกร้องให้นำเสนอเรื่องของทราย สก๊อตณเวลานั้นที่กำลังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ในสังคมนั่นเองครับต่อมาเนี่ยเบียร์เองก็บอกนะครับว่าตนเนี่ยพูดถึงรายการรวมๆไม่ได้เจาะจงรายการไหนเป็นพิเศษทว่าก่อนหน้านั้นพี่หนุ่มกรรชัยเองทำรายการในประเด็นของโตโน่แล้วก็ไมค์มาก่อนนะครับแล้วก็มีบุคคลสองบุคคลด้วยการพูดถึงรายการพี่หนุ่มก็เลยออกมาชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลยโดยทางพี่หนุ่มเนี่ยชี้แจงในส่วนของเหตุและผลว่าที่ตนเนี่ยไม่สามารถทำบางเรื่องได้เพราะว่าตนเองก็ต้องใช้เวลาศึกษาข้อมูลรวมถึงกฎหมายแล้วก็รวมถึงการเชิญแขกรับเชิญมาร่วมรายการด้วยหลังจากนั้นเบียร์ The Voice นะครับก็ได้มีการโพสต์พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าศึกษากฎหมายเสร็จหรือยังทำให้มีหลายคนเนี่ยคิดว่าเบียร์กำลังพาดพิงถึงพี่หนุ่มกรรชัยและก็มีคนไปตั้งคำถามว่าเบียร์เนี่ยอยากทำอะไรทำไมเบียร์ถึงไม่มาทำรายการเองด้านเบียร์ก็มีการออกมาโพสต์เรื่องราวของทราย สก๊อตนะครับแต่ว่าลบไปครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการแชร์โพสต์ของโหนกระแสมาว่าเย่ๆวันจันทร์เราจะได้ดูไหมนอกจากนี้เนี่ยเบียร์เองก็ยังได้มีการโพสต์อีกนะครับบอกว่าถ้าอธิบดีกับทราย สก๊อตเนี่ยมานั่งถกกันในรายการโหนกระแสเรตติ้งน่าจะดีกว่าเรื่องผัวเมียแน่เลยซึ่งจุดที่พีคเนี่ยก็คือมีกลุ่มชาวเน็ตครับเข้าไปคอมเมนต์เบียร์แล้วเบียร์นี่ก็มีการตอบกลับซึ่งข้อความที่มีการตอบกลับนั้นก็เหมือนเป็นการพาดพิงพี่หนุ่มกรรชัยเช่นเรื่องของศีลธรรมไงคนไทยส่วนใหญ่ตกต่ำเรื่องพวกนี้มากเลยต้องนำเสนอบ่อยๆหน่อยนะครับแล้วเบียร์เองก็ได้มีการตอบกลับคอมเมนต์นะครับบอกว่าก็ควรที่จะเป็นคนที่มีศีลธรรมจริงๆมาทำนะและก็ห้าห้านั่นเองครับพร้อมกับมีการเขียนต่อบอกว่าขอถามตรงๆนะรายการเขานำเสนอเรื่องแฟนมีชู้หรือว่าสามีภรรยามีชู้กันมันสะเทือนถึงความหลังตัวเองหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เบียร์โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็เบียร์เนี่ยได้มีการตอบกลับชาวเน็ตอีกนะครับบอกว่าดิฉันเนี่ยเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงกับรายการแล้วก็ยังคงไม่ชอบเรื่องชาวบ้านที่จะต้องไปขยี้ให้คนเนี่ยมาสนใจเรื่องผัวเมียนำเสนอแต่เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ซึ่งทางพี่หนุ่มก็ทราบนะครับว่าเบียร์เนี่ยพาดพิงแต่ก็พยายามปล่อยผ่านและคิดว่าน้องเนี่ยอาจจะเข้าใจตนผิดไปนะครับเลยประสานงานกับคุณดิวครับที่เป็นเอเจนซี่บอกว่าในสิ่งที่ตนโพสต์ไปนั้นไม่ได้หมายถึงเบียร์แต่อย่างใดเกรงว่าน้องเนี่ยจะเข้าใจผิดจากนั้นครับดิวก็มีการส่งเรื่องเนี่ยไปแจ้งกับทางเบียร์แต่ไม่รู้ว่าไปแจ้งกับทางเบียร์ว่าอย่างไรครับทางเบียร์เนี่ยก็ได้มีการแคปแชทและก็บอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยฝากคำขอโทษไปหาเบียร์จากนั้นสรปุกนะครับแล้วก็เพจอรรถรสก็รีบเข้าไปถามกับทางพี่หนุ่มตรงๆเลยว่าพี่หนุ่มได้ไปขอโทษเบียร์หรอซึ่งพี่หนุ่มเองก็บอกว่าไม่ได้ขอโทษสรปุกเนี่ยนะครับจึงเข้าไปคอมเมนต์ว่าพี่หนุ่มไม่ได้ไปขอโทษนะเบียร์ไปรับสารจากใครจนเกิดการโต้เถียงกันไปมาครับซึ่งพี่หนุ่มเกรงว่าเรื่องเนี่ยจะบานปลายครับก็เลยโทรหาดิวบอกว่าอย่าตอบโต้กันเลยเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะพูดเคลียร์ให้หลังจากนั้นพี่หนุ่มเองก็ได้มีการพูดอธิบายผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับโดยบอกว่าตนไม่ได้มีการขอโทษเบียร์เพราะว่าตนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดและตนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องรวมถึงขอบคุณทุกคนที่ support และก็ปกป้องนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยเหมือนจะจบลงแล้วแต่อยู่ๆเนี่ยครับเบียร์เองก็ได้มีการออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับโดยบอกนะครับว่าสิ่งที่เบียร์ไม่โอเคในครั้งนี้คือพี่หนุ่มพูดในรายการไม่เหมือนกับที่พูดคุยกับพี่ดิวทางโทรศัพท์และทางเบียร์เนี่ยไม่ได้คิดว่าพี่หนุ่มด่าเบียร์อยู่แล้วตั้งแต่แรกไม่ได้มีการเข้าใจผิดใดๆตั้งแต่แรกทั้งสิ้นจนทางคุณดิวเนี่ยออกมาโพสต์ยืนยันนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากตนที่ประสานออกไปเพื่อที่จะให้คำพูดเนี่ยมาดู friendly ที่สุดเลยพิมพ์ไปแบบนั้นยืนยันพี่หนุ่มไม่ได้เอ่ยคำขอโทษนั่นเองครับซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยเรื่องก็เหมือนจะจบลงแต่ว่าเบียร์เนี่ยกลับมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งครับโดยเป็นการเผยแชทพี่หนุ่มกรรชัยที่เคยทักไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นแชทสนทนาให้มารีวิวแชมพูครับแต่ว่าโพสต์นั้นเนี่ยถูกลบไปจากนั้นเนี่ยเบียร์เองก็ได้มีการโพสต์อีกครั้งโดยเขียนว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้มีการโทรกลับมาหาพี่ดิวหลายรอบมากๆตรงตามไทม์ไลน์ที่เบียร์ได้ไปและก็บอกว่ามีการให้ลบโพสต์ให้โพสต์แก้แม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายบังคับให้พี่ดิวมารับจบเนื่องจากพี่ดิวมีงานต้องทำกับพี่หนุ่มทั้งๆที่ใครพูดอะไรไว้ก็คงรู้อยู่แก่ใจมันไม่แฟร์ที่สังคมมองแต่ภาพที่คนคนหนึ่งสร้างเพื่อให้บางคนดูดีบางคนดูเลวแล้วให้สังคมรุมขย้ำแล้วก็มีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งครับบอกว่าอาหวังโกหกไม่แมนเลยจนในที่สุดเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยจึงได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ก็รอรับหมายศาลแล้วกันปล่อยผ่านมานานแล้วซึ่งทางทนายแก้วเองก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยพี่หนุ่มเองแกก็อยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วนะพี่ซึ่งก็แปลกใจว่าต้องการอะไรนะครับทำไมต้องหยิบมาพูดล้ำเส้นแบบนี้ทั้งข้อความที่เขียนแคปชั่นหรือก็รูปที่โพสต์ซึ่งมีชื่อชัดเจนมันทำให้พี่หนุ่มเนี่ยเสียหายแล้วก็แฮชแท็กบอกว่าทนายแก้วพร้อมลุยครับจัดให้ชุดใหญ่รอรับหมายครับหลังจากนั้นเรื่องนี้ปอนออนนิวเนี่ยก็ได้มีการออกมายืนยันเพราะว่าวันที่โทรไปมีสามสายก็คือดิวพี่หนุ่มแล้วก็ปอนทางดิวเนี่ยบอกว่าไม่ทราบว่าแชทนั้นเป็นของใครและดิวเนี่ยเป็นคนขอเสนอโพสต์เพื่อที่จะจบเรื่องนี้เองว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดของตนเองนั่นเองครับเบียร์ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเทรสนะครับมีการเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าก็แค่หลักฐานมากางกันที่ชั้นศาลไปเลยถ้าต้องไปศาลมันไม่ได้ยากหรอกก็ทำไปตามกระบวนการซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ประเด็นนี้พี่หนุ่มกรรชัยเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าอยากจะจบอยากจะเคลียร์กันเนี่ยก็เข้ามาคุยกันก็อาจจะมีการถอนฟ้องกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้สุดท้ายแล้วพี่หนุ่มเองก็มองว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่อยากให้ภาพที่มันออกมาเป็น digital footprint เนี่ยนะครับที่เบียร์จะต้องไปนั่งอยู่ใต้ถุนศาลที่มีภาพออกมาแบบนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะถอนฟ้องนั่นเองครับและแน่นอนว่าเรื่องนี้สุดท้ายคำพูดที่เบียร์เนี่ยได้มีการแชร์โพสต์พี่หนุ่มออกมานะครับแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ทัวร์ก็กลับไปลงอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจริงๆเนี่ยการถอนฟ้องของพี่หนุ่มเนี่ยเบียร์แทนที่จะขอบคุณแบบจริงใจออกมาโดยที่การใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้นะครับซึ่งหลังจากที่มีการดราม่ากันเกิดขึ้นเนี่ยเบียร์เองก็ได้มีการออกมาขอบคุณพี่หนุ่มแล้วแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็จบลงแบบสวยงามนั่นเองครับคุณผู้ชม